จำได้ว่าเนี่ยใครเนี่ย
เออจำได้ป่ะใคร
จำได้เปล่าตั้งแต่ตอนเด็กแล้วถึงตอน
เออเออจำได้ป่ะใครเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กอะตอนนี้โตแล้วนะ โอ้อย่าจึ้งแรงดิ นี่คลองงมหอย น้ำลึกงมไม่ได้ เปิดเปิดเปิดเข้าป่าเข้าดง โน่นมันบินหมดแล้วหน่อไม้นู่น นู่นมันบินหมดแล้วนู่น นู่นมันบินหมดแล้วนู่นหน่อไม้ โหนักล่านักล่า
ในที่สุดเราก็มาเจอเป้าหมายแล้วนะคะ เจอหน่อไม้แล้วค่ะ หลังจากที่เรามากันแบบพักใหญ่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอหน่อไม้กอแรกแล้วนะคะ กอที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วมันจะบินนะคะ นี่เลย นี่ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> คือเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนจะพร้อม แต่ก็ไม่พร้อมนะคะ ด้วยอุปกรณ์ต่างๆ หาเหรียญไม่เจอนั่นเองนะคะ ก็เลยเอาของแม่มา มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละทุกคนนะ และเสียมนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เคยเอามาก็เป็นเสียมอานะคะ รอบนี้เอาเสียมแม่มาเป็นเสียมปลูกผักปลูกต้นไม้พรวนดินนิดหน่อยนะคะ แต่เอามาสับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆแบบนี้ คิดหรอว่าจะได้กิน เออนะ คิดหรอว่าจะได้กินยังไงเรามาลุ้นกันนะทุกคนว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ ดูสภาพทุลักทุเลมากๆเลยนะคะ นั่นเหรียญก็เหรียญก็หักไปแล้ว เสียมก็ยังมาหักอีกนั่นเองนะทุกคนสุดท้ายก็ใช้มีดนะคะ
เสียมจะกลายไปไหนอ่ะจะกลาย
ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะได้กินหรือเปล่านี่คือกอแรกนะ
จับได้
กอแรกก็มาในสภาพแบบนี้แล้วนะทุกคน จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ แต่วันนี้หลานชายชวนออกมานะคะ เขาบอกอยากให้ออกมาพาทำคลิปหน่อยก็มาจัดให้นะคะ จัดให้หลานชายเต้าหมูอ้วนของเรานั่นเองนะคะ เต้าหมูเด้งของเราเนาะ วันนี้พามาลุยกอไผ่เลยนะคะ น้องกอไผ่
ทุกคนจำได้เปล่าเนี่ย
เออทุกคนจำได้ป่ะจำกระไผ่ได้ไหม จำกระไผ่ได้ไหมครับ
ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปตอนเด็กนะ
เออจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูตอนเด็กนะมีคลิปตอนเด็กน้อยอยู่
เขาก็อยากจะให้ทุกคนจำเขาได้นั่นเองนะคะ ใครไม่เห็นเขาบอกว่าให้ย้อนกลับไปดูนะคะ อาจจะต้องย้อนนานนิดนึงนะทุกคนค่ะ เพราะว่าลงไว้ตั้งแต่หลานชายตัวเล็กนิดเดียวเองนะ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยด้วยความที่กลับบ้านแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะพาเขาไปทำคลิปนั่นเองนะคะ เขาโตมาเขาเลื่อนไถฟีดไปเจอคลิปของตัวเอง เขาก็เลยบอกว่าวันนี้พาเขาไปทำคลิปหน่อย ซึ่งค้างไว้นานมากๆเลย แล้วป้าก็ถ่ายคลิปมานานมากๆ แต่ก็ไม่ได้ลงให้สักทีข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับเต้าหมูเด้งของเรานะคะ
ป้าขอขุดมันไม่ได้มันเน่าแล้ว
อยากจะมีคลิปไว้ใน YouTube นั่นเอง
โอ้ลุงต้นขุดนานเลยลุ้นลุงต้น
วันนี้ป้าก็จัดให้ แต่ต้องขออภัยนิดนึงคือ ดองคลิปนานไปหน่อยนะคะ
ได้เปล่า ไม่ได้ก็ไปหากอใหม่
นี่
โอ้หน่อไม้เยอะแยะ
มาถึงแล้วก็หาแบบทุลักทุเลกันแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะ
ลุงต้นจะกลัวอะไรอะหน่อไม้เต็ม
อันนี้เป็นช่วงตั้งแต่ปลายปีนะคะ ช่วงที่หน่อไม้ออกเยอะๆเดินกลับบ้านนะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ดองคลิปหลานชายไว้อย่างยาวนานเลยนะหลานชายก็ทวงแล้วทวงอีกนะคะ
ไหนดูดิ
กลับบ้านไปเขาก็ทวงว่าแบบเมื่อไหร่ป้าจะลงคลิปที่ผมไปหาหน่อไม้กับลุงต้นอะไรประมาณนี้เนาะ
พอพอไปเอาหน่อใหญ่ดีกว่า มันตายแล้วเนี่ย
วันนี้ก็ได้ลงให้แล้ว ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับน้องกอไผ่เต้าหมูเด้งของเราด้วยนะคะ
ไปเอาหน่อใหญ่
นี่เลยนะ หากันอย่างทุลักทุเลสุดท้าย คลิปนี้หลานชายบอกว่าผมขอเป็นคนถ่าย อันนี้หลานชายถ่ายให้นั่นเองนะคะ นี่หลังจากเขาถ่ายให้ป้าเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถ่ายให้ผมหน่อยนี่เลยนะคะ เขาก็บอกถ่ายให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเก็บหน่อไม้ไปใส่รถป้าก็ถ่ายให้นะคะ ก็ถ่ายตามนี้เลยนะคะ
สุดยอด
คือเขาอยากมีส่วนร่วมบางทีป้ากับลุงกลับบ้านไปก็เหมือนเขาเป็น
สับหน่อไม้ครับนั่งพับเพียบเรียบร้อยมากเลยครับ
เรียกว่ายังไงคะ เป็นเด็กคนเดียวในบ้านเนาะ
สับเข้าไปครับงัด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 
ไม่มีรุ่นเดียวกับเขานะคะเด็กรุ่นเดียวกับเขาไม่ค่อยมีแล้ว
โอ้ตกคลอง
ป้าป้าลุงลุงพ่อแม่อะไรก็มาทำงานกันหมดก็อยู่กับปู่ย่านะคะ
นี่ลุงสับหน่อไม้นะครับ ส่วนนู่นหลานชายยืนให้กำลังใจอยู่ทางนู้นครับ
ก็จะเหงาๆนิดนึงพอป้ากับลุงไปก็อยากจะมีกิจกรรม
หลานชายยืนให้กำลังใจครับกลัวตกคลองครับตกคลองครับนี่
adventure อะไรประมาณนี้
คลอง
อันนี้จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะเป็นคลองส่งน้ำของหมู่บ้าน
เออกลัวตกคลองนะครับตกคลองนะครับหลานชายให้กำลังใจ
คือใกล้ๆกับบ้านเรานั่นเองนะคะ
เออ ต้นก็งัดงัดอยู่ตรงนี้ครับ
เขาก็ไม่กล้ามาเพราะว่าตรงนี้ทางมันค่อนข้างที่จะชันลาดลงไปที่คลองนะคะกลัวเขาตกก็เลยให้เขายืนรอตรงโน้นนะคะ
ขี้แตกแล้วมันเอออาเอออาอยู่เนี่ย
ส่วนลุงเขาก็นี่เลยนะคะ กายกรรม
ขอดูนะครับหน่อไม้มันเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ท่ายากนิดนึงนะคะ ก็หาหน่อไม้กันวนไปค่ะ
เอามีด โอ้โอ้ ท่ายากซะด้วย
กว่าจะได้ดูสิ เล่นท่ายากกันเลยนะคะ
ต้นไม้ครับเล่นท่ายากซะด้วย
กว่าจะได้แต่ละหน่อ เออ
โอ้โห
งัดทั้งงัด นี่ หลานชายก็ลุ้นใหญ่เลยนะคะ อยู่ทางโน้น
เออ
หลานชายก็มาทำการเก็บค่ะ
เออโอ้โห
หน้าที่เก็บใส่รถนะคะ ดูสิคะ
ไป
มาลุ้นกันคันหรือไม่คัน
โอ้โห
<laughs> คันหรือไม่คัน เก็บแบบนี้เลยนะแต่เขาอยากลุยไงเราก็อยากให้เขาสัมผัส
สุดยอดเก่งมากไปใส่รถเลยครับผม
อยากให้เขาแบบว่า
ไปเลย
เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอันนั้นเนาะ เดี๋ยวไปเราก็พาไปอาบน้ำนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ
นี่ ไปเลยครับใส่รถเลยครับผม
เขาก็หันกลับมามองว่าแบบกลัวป้าตามไม่ทันเขาก็จะคอยถามว่า
วันนี้เอาอีแต๊กมาขนหน่อไม้เลยครับ
ทันไหม ทันไหม ป้าทันหนูไหม หนูเดินไวไปไหม อะไรประมาณนี้
โอ้โห
คือเขาอยากจะทำคลิปเขาอยากเป็นครีเอเตอร์ตัวน้อยนั่นเองนะคะ
สุดยอด
นี่ ทันไหม เขาบอกนะคะ นี่ ยกมือเลยนะคะ
เพราะว่า
ก็หามาเรื่อยๆค่ะ หามาเรื่อยๆ ก็เยอะนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หน่อไม้ออกนะคะ เราก็หา แต่ทางตรงนี้มันจะลาดชันนิดนึงนะ กอนี้ มันจะลาดชันนิดนึง เพราะว่ามันจะสไลด์ลงไปในคลอง คลองเขากำลังปล่อยน้ำมาพอดี น้ำก็จะไหลเชี่ยวนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่
เขาใหญ่
ส่วนหลานชายไม่ต้องห่วงนะคะ เราให้รอที่รถนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ลุงเขาก็จะลงไปเอง
น้ำไหลด้วยนะนี่เขาปล่อยน้ำเหรอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าสับแล้วมันจะสไลด์ลงไปคลองหรือเปล่านะคะ คลองน้ำส่งมาเห็นไหมคะ น้ำก็จะไหล เราดูในกล้องแบบนี้เหมือนมันไม่ชัน เหมือนน้ำไหลไม่แรงนะคะ แต่จริงๆน้ำก็ไหลเชี่ยวอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปเด็กๆที่ดูนะคะ ต้องไปกับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ เพราะว่าเราก็จะเซฟเต้าหมูเด้งของเราเหมือนกันนะคะ ก็คือให้อยู่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ
อู้อู้อู้ นู่นบ่สามอัน
ก็พยายามมุดเข้าไปหาไป
คลอง พอแล้วมั้ง
งัดทั้งงัดกันไปเรื่อยนะคะ
ตกคลองได้
เป็นกิจกรรมที่บ้านเวลาลุงไป
น้องฉลาดลืมด้วย
ลุงก็ชอบหาเลาะหาเสิร์น หลานก็จะชอบ adventure กับลุงนั่นเองนะคะ
ฉลาดน้ำ
แต่โอกาสก็คือไม่ค่อยได้กลับนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว
เอามีดนี้
ไปกลับไปล่าสุดเต้าหมูเด้งของเรา โอ้โห ไปไกลมากนะคะ ไปไกลมาก นี่ เห็นไหมคะ พอลุงเขาสับแล้วก็โยนขึ้นมา เขาก็จะเก็บแล้วเขาก็จะบอกป้าป้ามาถ่ายให้ผมหน่อย อ่า มาถ่ายให้ผมเดี๋ยวผมจะเก็บไปนะคะ ก็ปล่อยให้เขาลุย ปล่อยให้เขาเรียนรู้ไปนะคะ ดีกว่าเขาจะติดเกมหรือว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะ แต่ถามว่าเขาเล่นไหม เขาก็เล่นนั่นแหละ แต่เวลาที่เราไปเราก็อยากหากิจกรรมอะไรให้เขาทำนะคะ ไม่อยากให้ติดแต่โทรศัพท์อย่างเดียวนั่นเอง นี่แหละคือเต้าหมูเด้งน้องกอไผ่ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ตอนนี้บิ๊กบึ้มแล้วนะ สำหรับหลานชายคนเดียวของเรานะคะนี่
ทันทัน
เขาก็จะคอยถามว่าแบบทันไหม เออ เขาจะหันมาถามว่าทันไหม
ทัน
ทันเดินทันผมไหม อะไรประมาณนี้ เดินทันหนูไหม อะไรอย่างนี้นะคะ กลัวป้าจะเดินถ่ายให้เขาไม่ทันนั่นเอง วันนี้ป้าทำตามสัญญาแล้วนะ ป้าลงคลิปให้แล้ว
ได้เยอะยัง
ขอโทษทีที่ดองคลิปไว้อย่างยาวนานนะจ๊ะ
โอ้ โหได้เยอะแล้ว
นี่ผลงานของพวกเรา นะ นี่ได้เยอะเลยนะคะ
ไป
ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว
ขึ้นรถ
ได้เยอะแล้วพอแล้ว เตรียมเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปน้องกอไผ่มาให้ เอฟ ซี ดูกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะลูก
วันนี้เราก็ได้ดอกไม้กันเยอะแล้ว
อาบน้ำ
เต้าหมูเด้งของเราเริ่มคันแล้วค่ะ
ก็ขนหน่อไม้ไงหนูอาบน้ำสบู่มันก็ออก
เขาเริ่มถามแล้วว่า ไอ้ที่ขนๆนี่คืออะไรนะคะ เขาไม่รู้ว่าขนหน่อไม้นะมันทิ่มที่ตัวเขานะคะเดี๋ยวไปอาบน้ำขัดขี้ไคลให้เจ้าหลานชายก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันคันนะดิ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ใช่ มันมีขนไงลูก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ้านเราสตอรี่
หนูก็ไปอาบน้ำป้าก็จะอาบน้ำเหมือนกัน
by ต้นบ้านเฮง Family นะคะตอนนี้เปลี่ยนแล้วเนาะ
โอ้แรงจังโอ้ย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
โอ้ย แรงมากเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้พาเต้าหมูเด้งของเราไปอาบน้ำก่อนค่ะ เริ่มคันขยึกขยือแล้วนะคะ ขนหน่อไม้เริ่มออกฤทธิ์แล้วค่ะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พาน้องกอไผ่ไปอาบน้ำก่อนจ้า